วันนี้เราจะพาทุกคนมากางเต็นท์กันที่ลานกางเต็นท์ที่มีคอนเซปต์ที่ว่า
สร้างลานกางเต็นท์โดยไม่รู้ห่าอะไรเลย
มาดูกันว่าที่นี่จะเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปติดตามชมกันเลย
ขอบคุณมากครับ เมื่อเช้านี้หมอกมาจากนี่เลยฮะ นี่ตรงนี้เลยที่เราเจอหมอกตอนเช้า ราคา 300 บาท ได้วิวเขาและได้เล่นน้ำด้วยเพื่อน
ใช่เขาจะมีเต็นท์เช่านะคะ ก็คือครบเซตเลยหิ้วกระเป๋ามาได้เลยนะ นี่นะคะ ก็เป็นเซตเต็นท์เช่าเหมือนกัน อันนี้เมนูคาเฟ่นะคะ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา ถึงจุดหมาย
แล้วออก ค่อยๆอยู่ นี่ค่ะ มีรถ3 คัน แล้วขึ้นอะไรเอาตอนนี้ ที่จอดรถสำรองของ เราก็ รอขึ้นไปนู่นเลยแล้วเดี๋ยวค่อยเอารถมาจอดตรงนี้ตอนเสร็จ
ไปถามขอตามก่อนดีกว่านะ
มา จอด
เพื่อนๆครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงลานกางเต็นท์ที่มีชื่อว่า Forest Camp เป็นลานกางเต็นท์ที่โด่งดังใน TikTok เลยนะครับที่มีสโลแกนว่าทำลานกางเต็นท์แบบไม่รู้ห่าอะไรเลย
สร้างลานกางเต็นท์โดยไม่รู้ห่าอะไรเลย
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าการทำลานกางเต็นท์ของพี่เขาแบบไม่รู้ห่าอะไรเลยจะเป็นยังไงแล้วก็วันนี้ที่เราเลือกกางเต็นท์นะฮะจะเป็นลานหินนะครับที่นี่ก็จะมีทั้งลานหินด้วยแล้วก็จะมีเป็นลานแบบว่าสนามหญ้าด้วยนะแล้วก็มีคาเฟ่ด้วยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลายังไงเดี๋ยวขออนุญาตไปกางเต็นท์ก่อนแล้วกันนะครับ
จุ๋มที่สุดในโลก
난 아무 말도 할 수가 없었지.
ขอบคุณมากครับ
ก็จะซื้อสักตัวแพงว่าฟรีแคมดีไซน์
<laughs> Camp Design ใช่ไหมก็อันนี้จะเป็นตัวกลางๆ
อันนี้10 คูณ 10ค่ะ
อ๋อไม่ถึงครับพี่อันนี้จะเป็น7x9ครับ
โอ้7 คูณ 9ยังใหญ่เลยเนาะ
เพราะว่าผมใช้10x10แต่ว่าไม่ไหวหนักฮะ
อ๋อมันหนักกว่านี้อีกเหรอ
หนักกว่านี้ฮะ
แค่นี้ก็จะพอดีแล้วเนาะ
แต่ถ้า2คนประมาณนี้กำลังดีครับ
อันนี้ใส่5 ฟุตพอดีเลยใช่ไหม
พอดีครับ
ชนฝั่งนี้เลยเหรอ
ฝั่งนี้ได้ฮะหรือว่าจะเอาหัวไปฝั่งนี้ก็ได้ครับแต่ว่าต้องชิดข้างหนึ่งหัวท้ายมันจะพอดีเลย
ดูแลยากไหมพี่เขาบอกดูแลยาก
ไม่ยากครับ <laughs> ไม่ยากครับ
ไม่ยากใช่ไหม
ถ้าเลอะอะไรก็แค่เอาน้ำราดๆฉีดหน่อย
แต่ต้องเก็บแห้ง
เก็บแห้งเหมือนพวกแคนวาทั่วไปเลยครับผมก็เลยต้องเอาทับคุมช่วยหน่อยดีกว่าเพื่อฝนตกจะได้เก็บ
โอ้ทับกี่เมตรเนี่ยพี่3เนี่ย
ผมว่าน่าต้องมีประมาณ4x5 เมตรได้พี่ ของ Camp Design เหมือนกันนะ <laughs> ใหญ่เดียวแล้วก็มีผ้าแคนวาสด้วยขอบมากครับพี่ <laughs> ขอบคุณครับ นี่นะครับเพื่อนๆระหว่างที่เรากางเต็นท์นะก็มีพี่เจ้าของร้านนะก็ได้นำนี้มาให้ welcome drink นะฮะ หอม รสชาติอารมณ์เหมือนน้ำอะไรเหมือนหวานว่ะ ตอนนี้เราก็ได้เซตเต็นท์กันเสร็จแล้วเรียบร้อยเซตของเราก็ง่ายๆเลยเก้าอี้โต๊ะกระติกแล้วก็ของกินนิดหน่อยเพราะวันนี้เราก็มาเย็นแล้วด้วยกว่าจะมาถึงก็4 โมงกว่า
เรามาถึง4 โมงกว่า
ตอนนี้ก็
5 โมง
5 โมงจะครึ่งแล้ว
บรรยากาศตอนเย็น ยังไม่มีอะไรมาก นิ่ง
นิ่งไปทางร้อน
ๆ วันนี้เป็นวันที่คนเยอะเหมือนกันนะ เหมือนคนเริ่มมาเที่ยวพักผ่อนกันแล้วอะ
ปกติถ้าเรามากางเต็นท์วันธรรมดานะคนจะไม่มีเลย
ใช่
เราแบบแทบจะเหมาลานทุกลานเลยดีกว่า
อืม
อันนี้ขนาดเราเลือกเป็นวันธรรมดานะคนก็ยังเยอะอยู่
ใช่
แต่ส่วนมากด้านหลังเราที่มากางก็จะเป็นเต็นท์เช่าเป็นเต็นท์เช่าซะเยอะครับเพื่อนๆ
เต็นท์เช่าทั้งหมด ตอนนี้คือเรานั่งมองเขา และข้างหลังเราก็คือเขา ข้างๆเราก็คือเขา ข้างๆเราก็คือเขา เหมือนเราอยู่ใน
ภูเขาล้อมรอบ
เออ ใช่ใช่
แต่พูดถึงดีนะวิวเวิลด์โอเคอะเหมือนเราอยู่กลางหุบเขาไงประมาณเนี้ย่
ใช
แต่ร้อนๆนี่จะไปโดดน้ำแล้วไม่ไหวแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่นี่เขามีสระว่ายน้ำ เนาะ เรียกว่าสระว่ายน้ำส่วนกลาง
ใช่
ที่ทุกคนสามารถเล่นได้นะคะ เหมือนเมื่อกี้เขาจะเปิดสระ แล้วจะมีเหมือนแบบระบบเหมือนอ่างจากุชี่เลยอะ
เป็นระบบกรองน้ำ
งั้นเดี๋ยวขอเรานั่งพักกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ และเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรา ก็จะมาจ่ายเงินค่าลานกางเต็นท์ของเราวันนี้ แล้วก็ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่คาเฟ่นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งกันอยู่ที่คาเฟ่ เขามีเครื่องดื่ม มีมาม่า มีหมูกระทะ นะคะ มีข้าว แล้วก็มีอาหารเช้าขายด้วย
อ่า
แล้วก็เหมือนจะมีพวกแบบน้ำปั่นตามคาเฟ่ทั่วไปเลยนะคะ
ใครมาขาดเหลืออะไรก็มาที่นี่ได้
ใช่จริงๆอ่ะ
อ่า
ที่เนี่ยเขามีเต็นท์เช่าใช่ปะเมื่อกี้เนี่ยพี่เต็นท์อ่ะเต็นท์ดอกเห็ดอ่ะเขาหิ้วกระเป๋ามาอย่างเดียวเลยคือพร้อมเพราะว่าอาหารก็มีขายแค่หิ้วกระเป๋ามานอนได้เลยค่ะ ถ้าเราไม่มีเต็นท์เองเราก็จะมาเช่าเต็นท์เขาแต่เรามีเต็นท์เองเราก็กางเต็นท์ดีกว่า
ใช่ สำหรับ สำหรับบางคนที่แบบว่าอยากสัมผัสนะ
ใช่
บางคนแบบนอนเต็นท์มันเป็นยังไงวะเอออยากลองคือจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อไงบางคนแบบซื้อของมาโหยเป็นพันเป็นหมื่นอย่างเงี้ยพอนอนจริงๆแล้วไม่ชอบนี่เราต้องมาสัมผัสก่อน
เอออยากลอง ใช่ที่นี่เขาก็มีนะคะมาลองได้
ใช่ โอเคเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะ
ใช่เพราะตอนนี้เริ่มมืดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะได้ไปหาอะไรกินกัน มาพบกับมื้อเย็นของเรานะคะทุกคนง่ายๆก็คือชาบู วันนี้เราคลีนคลีนนิดนึงเพราะว่าก็มีแค่หมูอะไรนะสันคอ
อ่า
แล้วก็มีผักนะคะมีเห็ดแค่นี้เลยง่ายๆเลย
ง่ายๆเลย แล้วบรรยากาศตอนนี้ก็อากาศเริ่มเย็นขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว
ใช่แล้วก็
นะเพราะว่าหลังจากที่ฝนตกไป
เพราะว่าตอนแรกอะเราวางแนวนี้
อืมใช่
แล้วตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นแนวนี้
เพื่อมาหลบฝนเนี่ยมาอยู่ใน tarp ของเรา
ใช่แล้วค่ะแล้วก็มีเสียง
เนาะ
สัตว์ร้อง
เสียงกบเสียงจักจั่นอะไรเบาๆประมาณนี้เนาะ
ใช่แล้ว
พูดถึงก็ feel ดีเหมือนกัน
อืม
ขับรถออกจากตัวเมืองกาญจนบุรีไม่กี่สิบโลก็ถึงแล้ว
แล้วก็บรรยากาศตอนเนี้ยคือคนก็เยอะอยู่นะแต่ว่าไม่ได้เยอะมากแต่ว่าทุกคนอยู่ในแบบโซนของตัวเองอะไรเงี้ย
ใช่
ก็เลยแบบโอ๊ยโอเคสบายๆได้ นะคะงั้นเดี๋ยวเราขอตัว กินก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงค่ะ
เพื่อนๆครับตอนนี้นะก็เป็นบรรยากาศประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆแล้วเพื่อนๆดู ที่เป็นห่วงตอนนี้ก็คือ ฟ้าฝนนะ เพราะว่าฟ้าร้องแล้วก็ฟ้าแลบตลอดเลย ดูดีฮะ น่ากลัวมากๆแล้วก็ที่ดูในกรมอุตุเมื่อกี้ เขาบอกว่าที่เนี่ยกำลังจะมาชุดใหญ่ ส่วนบรรยากาศที่ลานมารอบก็จะประมาณนี้ ก็จะมีเต็นท์นะ อย่างน้อยยังไงคืนนี้เราก็ไม่เหงาแน่นอน เพราะมีพี่ๆหลายเต็นท์อยู่นะครับ แล้วก็ที่นี่มีไฟแสงสว่างค่อนข้าง เยอะเลยรอบลานเลย
ชอบสีดำ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
ก็แต่ช่วงเช้าเพื่อนๆครับโอ้โหบรรยากาศตอนเช้าของเราเมื่อเช้านี้หมอกมาอย่างนี้เลยฮะนี่ตรงนี้เลยที่เราเจอหมอกตอนเช้าอยากจะบอกว่าทริปเมื่อวานที่เราไปอีตองนะฮะขนาดไปตองกะจะไปล่าท้าหมอกยังไม่เจอหมอกเลยเราจะเจอหมอกแค่ช่วงปลายเขาแต่นี่ที่นี่ฮะอำเภอเมืองกาญจนบุรีหมอกมาอย่างนี้เลยเพื่อนๆแล้วตอนเช้าบรรยากาศค่อนข้างดีเลยแหละดีมากเลยตอนเช้าเนี่ยต้องลุกขึ้นมาปิดพัดลมในตอนเช้า สำหรับตอนเช้าเนี่ยเรากางเต็นท์อยู่ข้างสระตรงนี้ในลานหินพระอาทิตย์ก็จะขึ้นทางเขาทางนี้ช่วงเช้าอาจจะมีเวลาให้เราได้ตื่นสายหน่อยหนึ่งจะได้ไม่ร้อนพระอาทิตย์ก็จะไม่แยงตามากนะฮะมีภูเขาช่วยบังแล้วก็ตอนเย็นก็จะไปตกภูเขาฝั่งทางนู้นพูดถึงดีมากเลยไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นภูเขาจะช่วยบังแสงแดดให้เราด้วยนะครับ เพื่อนๆครับนอกจากที่นี่นะฮะเป็นลานกางเต็นท์แล้ว ก็ยังมีสระน้ำ เป็นสระน้ำบ่อปูนนะฮะไว้ให้เพื่อนๆที่มากางเต็นท์ ได้เล่นแช่น้ำแบบว่าคลายร้อนด้วย เราจะบอกว่าน้ำเย็นมาก ตอนแรกเห็นแดดแบบอุ่นๆคิดว่าน้ำจะร้อนหรือว่าน้ำจะอุ่นนะแต่อยากจะบอกว่าน้ำค่อนข้างเย็นเลยเพื่อนๆคุ้มมากๆราคา300 บาท ได้วิวเขาและได้เล่นน้ำด้วยเพื่อนน้ำค่อนข้างสะอาดใส นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จะมาเล่นน้ำที่นี่ก็มีชูชีพไปด้วยเพื่อนๆเด็กๆสามารถเล่นได้แต่ว่าเด็กๆต้องใส่ชูชีพนะความลึกมันก็จะเป็นกับการไล่ระดับเด็กๆก็เล่นโซนที่มันเตี้ยๆดีกว่าผู้ใหญ่แบบผมก็ยืนได้อะก็เลยไม่ได้ใส่ชูชีพแต่เด็กๆก็แนะนำให้ใส่ใครมีลูกมีหลานอยากพามากางเต็นท์ก็มาเลยที่นี่ แนะนำอีกที่เหมือนกันนะ ไปเดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำกันดีฟ่า จะไปหาอะไรกินกันครับ
มาค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาชมบริเวณลานกางเต็นท์ของที่นี่กันนะคะ เริ่มจุดแรกเลยก็คือ สระน้ำ ใช่ ที่นี่เขาจะมีสระน้ำให้ได้เล่นด้วยที่เธอเล่นเมื่อเช้าเนาะ ก็จะได้วิวเขาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็น้ำใสมากดูดิ
เรียกว่าเป็นวิวเขา350องศาเลยดีกว่า
ทำไม50อ่ะ
มันจะขาดอีกหน่อยหนึ่งช่วงหนึ่ง
อ๋อ โอเค แล้วก็ตรงนู้นนะคะ ก็เป็นบริเวณลานกางเต็นท์เหมือนกันนะคะ
ใช่
จะอยู่ติดริมน้ำเลย สามารถกางเต็นท์ได้เป็นสนามหญ้าเนาะ
ตรงนี้ก็เป็นเต็นท์เช่าหลังหนึ่งนะเนี่ย
แล้วก็ อันนี้คือเต็นท์เช่าของที่นี่
เราบอกว่าเต็นท์เช่าที่นี่ไม่ธรรมดาด้วย
ใช่ เขาจะมีเต็นท์เช่านะคะ คือในชุดอะในเซตจะมีเต็นท์ มีโต๊ะ เก้าอี้ พัดลม กระติกน้ำแข็ง ขาตั้งกระติก ก็คือครบเซตเลย หิ้วกระเป๋ามาได้เลยนะคะ
ใช่ในราคา
ค่ะ
790 บาท
ใช่ แต่ว่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเขาจะมีหลายขนาดไง
ใช่790 บาททุกชุด
790 หมดเลย จะมีนี่ คามาโบโกะนะคะ เต็นท์โดม มีเนเจอร์ไฮ มีแม็กเมลเทน แล้วก็มีอะไรอีกนะ มีหลายแบรนด์ด้วยเนาะ มา ต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นบ้านสามเหลี่ยม เป็นที่นั่งพัก คนที่เล่นน้ำก็เล่นไป ส่วนคนที่มานั่งเฝ้านะคะ มานั่งตรงนี้ได้ หลบแดดได้ แล้วก็มีเสื้อชูชีพให้นะคะ อยู่ด้านใน นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณลานหิน อันนี้คือจุดที่เรากางเมื่อวาน บริเวณนี้เลยลานหินก็จะดีหน่อย ไม่รู้ แล้วรู้สึกว่ามันดี เพราะว่าเวลาฝนตกที่นี่ก็คือง่ายเลย ที่นี่จะมีลานหินแล้วก็เป็นลานสนามหญ้า มีทั้งข้างบน แล้วก็ข้างล่างฝั่งนี้ ด้านบนก็จะเป็นนู่นเลยข้างบนนู้นนะคะ แล้วก็ยาวไปถึงตรงนู้นเลย
พาเดินชมหน่อย
นี่นะคะก็เป็นเซตเต็นท์เช่าเหมือนกัน แล้วก็ด้านบนนู้นที่เรียงกันสี่หลังก็คือเต็นท์เช่า คือที่นี่เขามีแบบพร้อมเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นบริเวณจุดศูนย์รวมตรงกลางนะ กลางคืนเขาจะแบบเปิดไฟสวยมาก เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูเนาะ สวยมากๆเลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลานสนามหญ้าตรงนี้ ตรงนี้รู้สึกว่าจะมี2ชั้นมั้ง จะไล่ระดับอันนี้ชั้นอ๋อ3มีด้านบนตรงนู้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ชั้น2 แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งข้างล่าง ตรงนี้ก็คือสวยเหมือนกันเนาะ หันไปก็จะเป็นเขาเลย ได้วิวเขาแบบนี้เลยนะคะ หญ้าเขียวๆเลย แล้วก็จุดต่อปลั๊กไฟที่นี่นะคะ เพื่อนๆง่ายๆเลยก็คือนี่จะมีกล่องไฟนะคะ
เป็นจุดๆ
แล้วก็จะเป็นไฟตามหัวเสาอันเนี้ยก็คือเขาจะมีตามจุดเลย
ก็เพื่อนๆที่มาก็นำปลั๊กลากไปด้วยแล้วกันปลั๊กพ่วง
ถ้าเห็นนะคะ ใช่
ยังต่ำกว่าสัก15เมตรจะให้เหลือๆนะ10 ถึง 15 เมตร20ยิ่งได้ยิ่งดีเลย นะครับ
ใช่แล้วนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่
แล้วก็มีอาหารด้วยใช่ป่ะ
มี ใช่ มีอาหารขาย ไป เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในคาเฟ่กัน อันนี้เมนูคาเฟ่นะคะ ก็จะมีน้ำ มีขนมปัง มีพิซซ่าด้วยนะคะ แล้วก็ที่นี่เขาจะมีข้าวด้วย เดี๋ยวขอดูเมนูก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้ข้าวมาแล้ว
อ่า
ที่เราสั่งอันนี้
อันนี้เป็นกะเพราหมูสับโหน่ากินมาก
กะเพราหมูสับ แล้วก็
แล้วก็ของมะเหมี่ยวจะเป็น
หมูกระเทียม
ช่ำๆเลยแล้วก็ไข่แดงเยิ้มๆนะตัวนี้
ใช่ น่ากินมาก
แล้วก็ที่เนี้ยเขาก็จะมีเครื่องดื่มก็คาเฟ่ทั่วไปเป็นเครื่องดื่มคาเฟ่ที่เราสั่งมาก็เป็นโกโก้นะแล้วก็มี
ใช่ แล้วก็ขนมปัง
ขนมปังเนยนมก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อนะครับก็เดี๋ยวขอเรารับประทานอาหารก่อนดีกว่าเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูโซนต่อไปของร้านนี้กันค่ะ ไปเดินออกจากคาเฟ่ร้านนี้ก็ห้องน้ำจะสามารถเข้าได้2ทางนะคะ ทั้งทางนู้นที่เราเข้าเมื่อคืนแล้วก็ทางนี้ ทางนี้จะเป็นฝั่งผู้หญิง นี่มาดู
ทางนู้นก็คือทางริมสระ พูดที่เคลียร์ด้วยเดี๋ยวคนดูงง
นี่ห้องน้ำหญิงนะคะ มาดูด้านใน
เสียงเครื่องตัดหญ้าจะดังหน่อยนะ
ห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำรวมกับห้องอาบน้ำ
อ่า
นะคะ จะมี3ห้อง ก่อนเข้าก็จะมีรองเท้าให้เปลี่ยนนะคะ นี่เข้ามาดูด้านใน ห้องน้ำก็จะขาวขาวคลีนคลีนหน่อยนะคะ เจอโถ มีที่แขวนผ้า มีที่วางของถังขยะ แล้วก็นี่จะมีของผู้หญิงอะไม่รู้ของผู้ชายเหมือนกันหรือเปล่า
มีเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหม ก็คือจะมีเครื่องทำน้ำอุ่น 1 ห้อง
เครื่องทำน้ำอุ่น ให้หนึ่งห้อง
อีก2ห้องก็จะไม่มี
ที่ใช้งานเมื่อคืนคือยังใช้ไม่ได้อาจจะพอด้วยไฟตกหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ได้ซับกระเดาขึ้นไม่แน่ใจนะ
ลองน้ำนะคะ
อ่า
ฝักบัวที่นี่จะปรับได้
เก๋ดีนะฝักบัวที่นี่พูดถึง
นี่
ปรับได้อยู่
นี่ อันนี้ก็จะเจ็บหน่อย อันนี้ก็จะนุ่มๆหน่อย
แต่พูดถึงน้ำที่นี่แรง
นี่
บอกเลยว่าแรงมากเพราะว่าที่แบบเนี่ย
ใช่
ที่ล้างชำระนี่โหเพื่อนสุดๆอ่า
ออกมานะคะ ก็จะเจออ่างล้างมือล้างหน้านะคะ มีกระจก มีอ่าง แล้วก็ที่นี่เขามีไดร์เป่าผมให้ด้วย นี่ ก็จะมีอย่างละ3 ผู้ชาย3 ผู้หญิง3 เนาะ
แต่ว่าของผู้ชายอ่ะคือจะมีโถปัสสาวะเพิ่มมาแค่นั้นนะครับ
ใช่แล้ว นี่แล้วก็ด้านหน้าห้องน้ำนะคะ เขาก็จะมีซิงค์ล้างจานไว้ให้ มีตะแกรงสำหรับแบบ ให้จานแห้งอะไรอย่างนี้ เนาะ มีถังขยะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับนั่งรอด้วยนะคะ บางคนมารอแฟนอาบน้ำนั่งรอตรงนี้ได้ ค่ะทริปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับสายกางเต็นท์ที่ใครอยากจะมากาญจนบุรีก็ฝากลานกางเต็นท์ที่นี่ไว้ด้วยค่ะ มีชื่อว่า
Forest Camp ลานกางเต็นท์ and Cafe นะครับ
จังหวัดกาญจนบุรีนะคะทุกคนที่นี่ก็คือค่าบริการคนละ300บาทต่อคนต่อคืนนะคะ
ใช่ครับประทับใจมากๆแล้วก็พี่ๆเจ้าของเนี่ยเป็นกันเองมากๆเลยนะฮะ
ใช่แล้ว
ที่นี่นอกจากจะเป็นลานกางเต็นท์แล้วนะก็สามารถพาสัตว์เลี้ยงนำเข้ามาได้ด้วย แล้วก็คา camp จอดได้มีสระว่ายน้ำไว้เล่นไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เป็นเด็กนะมีเสื้อชูชีพให้เราได้ใส่ไม่ต้องกลัวอันตรายเลยนะครับ
ใช่ แล้วก็สำหรับใครที่อยากมาคาเฟ่อย่างเดียวก็สามารถมาได้นะคะ
ใช่
ยังไงก็ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Billy Channel ด้วยนะคะ
ครับส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันไปเดินทางกันต่อดีกว่า
ไปค่ะ
บาย